และตัวเกมนี้ครับยังมีอีกระบบหนึ่งที่จะลองให้ดูนะฮะ เราจะมีตรงนี้ครับแบบ Infinity นะฮะ เราจะไปถึงแรงค์ไหนนะ คือตัวเกมมันก็วางได้สี่ตัวใช่ปะอ่ะ ผมก็มีสี่ตัวนี้ที่จะลองดูครับ มีเรนโงคุนะฮะ พี่ซอง ก็มินาโตะ แล้วก็นี้ครับ ยูตะ สี่ตัวเลยนะ เป็นตัว Secret นะครับ เอาสี่ตัวนี้แหละ ไปลองกันเลยครับ เจอกับฟิเซอร์ตัวแรก เอาเลยนะ let's go ตัวที่สามนะ สี่ สบาย ก็จะเป็นการวน อ่า บอสนะฮะ ที่เป็นจาก story นั่นเอง อ่ะ วนมา และตอนนี้เราเข้าสู่ตัวที่ สามสิบ แล้วฮะ ไปดูกันว่ายังไหวอยู่ปะ โอ้โห เลือดสองแสนเจ็ด หุ้ย สบาย ไปกันต่อเลยครับ ระหว่างที่รอมาดูสินค้าดีกว่านะครับ เราตีตัวพวกเมื่อกี้แล้วนะฮะ การลง Infinity เขาจะแจก อ่า พวกของพวกนี้นะฮะ นี่ ของกินนี่ น้องเบลิ่มเลย เอาไว้ใช้เพิ่มเลเวล อ่า ให้ อ่า ตัวละครเรานะครับ นี่ ปึ๊บ แล้วก็เพิ่มให้ใครดีปะ ปึ๊บ แล้วก็ให้กินอะไรดี อ่ะ กินไปหมดเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอ้โห อ่ะได้ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยโหอัพเวลพอดีเลยส่วนร้านค้านะครับที่มีสามอันอยู่ข้างหน้านี้ฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างอันแรกนะครับผม นี่เป็นของกินนั่นแหละนะครับเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครเรานะครับเราก็ซื้อได้เลยกดเข้าไป มันก็จะ restock ตามเวลามันนะอันนี้ ถัดมาครับผม นี่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ reroll เออแบบเลือกมาปุ๊บใช่ไหมเลือกตัวละครมาอะเกรดตัวละครมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็ ลองสุ่มรีทั้งสี่เลย นะฮะ ปึ้ง อ่าอันนี้โอเคยังเปลืองเปลือง อ่าโอ้โหได้ S เลยนะ cooldown นะฮะแต่ถ้าเราแบบอยากที่จะ เพิ่มแค่ช่องเดียวหมายถึงแบบว่าอ่ะอันนี้ S แล้วดีแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แต่ว่าโจมตีความเสียหายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเราก็กดตรงนี้ปุ๊บอ่าเราสามารถที่จะสุ่มแค่อันนี้ได้โดยการใช้ชิปนี้ครับสีแดงนี่หายากมาก นะ ก็กดเข้าไปปึ้ง เฮ้ยโอ้โห แล้วดันได้ดีด้วย <laughs> โอ้โหน่าจะเป็นตัวอื่นว่ะนี่ตัวเลเวลหนึ่งส่วนร้านต่อไปครับสีฟ้าๆนี้นะฮะ ก็จะเป็นการสุ่มคุณสมบัตินั่นเองนะตอนนี้ยังไม่มีติดตัวใช่ไหม ก็มาดูด้านข้างได้เลยนี่มี อยากได้อะไรอะอยากได้แบบโจมตีหรือว่าลด cooldown หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ จนไปถึงอันสุดท้ายขุนศึกนี่ ได้ยากมากนะฮะเราก็ลองดู กดไปนะฮะ ปึ๊บ อุ้ยผมได้สีเขียวเลเวลสอง อืมได้ผู้สำเร็จนะฮะบวกโอกาสโจมตีนะฮะอันนี้ก็ลองให้ดูแค่อันเดียวพอนะ ค่อนข้างที่จะเปลืองนะอันนี้ ก็ไปลองสุ่มกันดูนะฮะได้คริสตัลมาก็ใช้ได้เลย โอเคประมาณนี้เฮ้ย โอ้โหคนเล่น เพิ่มไวจัดดูดิ เดี๋ยวต้องใส่โค้ดแล้วฮะการใส่โค้ดครับไปที่ร้านค้าครับนี่ โค้ดใหม่ล่าสุดอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ เป็นเก้าห้า นี่ใส่ประมาณนี้ ถ้าใครอยากใส่แบบว่ามาเริ่มเล่นเกมใหม่ๆนะฮะก็ ลองเริ่ม เก่าๆดูน่าจะเป็นพวก อ่ะห้าสิบห้าห้า หกสิบหกห้าเจ็ดสิบเจ็ดห้าแปดสิบแปดห้าอะไรเงี้ยลองย้อนไปดูจน มันขึ้นว่าแบบหมดอายุอะไรเงี้ยบางอันเก่าไปก็หมดอายุอะไรเงี้ยฮะ ลองใช้กันดูแต่ล่าสุดครับผมยังไม่มีฮะกดเข้าไป เฮ้ยเอาว่าได้ของป่ะจะเป็นพวก อะไรวะดูไม่ทัน <laughs> เฮ้ยเพื่อนของฉันเป็นไงบ้าง เอาว่ายูตะสองตัวเลยเหรอ โอ้โห ก๊อปเรนโงคุ <laughs> กระจุยกระจายแบบปานเพลิง ใช้ได้เลยตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสี่สิบเจ็ดครับโอ้โหจะถึงห้าสิบป่ะ มาดูกัน ผมว่าตัวนี้ก็ตึงแล้วแหละ นะสี่สิบเจ็ดก็เริ่มตึงแล้ว พอพร้อมแล้วลุย ขอห้าสิบ ไม่ได้ว่ะ